ก็จะมีเส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่เดี๋ยวจะลวกนะ อันนี้ได้มาจาก Asda แล้วก็มีหน่อไม้นะคะ ได้มาจาก Asda เหมือนกัน แล้วก็มี นี่กระเพาะปลาของเรา แคบหมูของเราที่ซื้อมา เราก็กินไม่หมดเพราะมันรู้สึกว่ามันเค็มไปหน่อยนะเพื่อนๆ ก็เลยเดี๋ยวจะเอาไปทำกระเพาะปลานะคะ ก็มีแป้งมันด้วยนะคะ อันนี้นะ น้ำซุปที่เราต้มไว้เราก็จะเอาทุกอย่างออกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาอกไก่ ที่เราต้มไว้ไปฉีกด้วยนะ ใส่โครงไก่สุก หอมๆเลยค่ะ นี่หน่อไม้นะเพื่อนๆ ไม่แน่ใจว่าจะใส่กระป๋องหนึ่งว่าหรือสองกระป๋องดีนี่เดี๋ยวเปิดออกมา เอา <laughs> เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวจะเราไปเราจะหั่นอีกนิดนึงนะคะ น้ำเดือดแล้วนะเพื่อนๆ เราก็ใส่ แคบหมูลงไปเลย กระเพาะปลากระเพาะปลากระเพาะปลาเซินเจิ้น แล้วก็ ใส่หน่อไม้ลงไปด้วยนะคะ ชอบกินหน่อไม้เยอะๆโอ้ยไกลไปเนาะ หน่อไม้ก็หั่นบ้างไม่หั่นบ้าง <laughs> หิวแหละ ค่ะเพื่อนๆ แล้วหนังหมูของเราก็ดูดน้ำแล้วนะคะ เริ่มนิ่มแล้วค่ะ เราก็จะปรุงรสนะคะ ก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ นิดนึงนะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะ กะกะเอานะ แต่หนังหมูมันเค็มอยู่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่เยอะ <laughs> แล้วก็ เราปรุงฝาเขียวไปแล้วนะคะ ตอนทำน้ำซุป แล้วก็ซอสน้ำมันหอยนะ เพื่อความเจ้มจ้นนะคะ สองช้อนก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยว มีซีอิ๊วดำด้วยนะคะ ซีอิ๊วดำสักนิดนึงใส่ให้มันเป็น เยอะไปหรือเปล่า ไม่หรอกเนาะเสร็จเลย อืม อืม สีได้แล้วเพื่อนๆ สีกระเพาะปลา <laughs> กระเพาะปลาหนังหมู โอ้มันน่าเชื่อ ทำกินครั้งแรกนี่ เออเลิศ ก็จะใส่พริกไทยด้วยนะคะพริกไทยป่นนะ ใส่ไปเลย หอมๆ ทุกคนเราชิมรสแล้วว่ามันได้เลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ กระเพาะปลา เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำแป้งมันนะเพื่อนๆ ค่อยๆใส่นะ ค่อยใส่ค่อยๆคนนะ ไม่อยากเอาแบบ แบบข้นมาก ช้อนหนึ่ง ช้อนหนึ่ง <laughs> อืม เสร็จแล้วนะคะ เราได้ความข้นที่เราต้องการแล้ว เราก็จะใส่อกไก่ฉีก แล้วก็ปีกไก่ ที่เราต้มไว้ในน้ำซุปลงไปนะ โอ้โห โอ้เสียดายไม่มีเห็ดหอมนะเพื่อนๆนะ ถ้ามีเห็ดหอมนี่ เออเลิศเลย อืม เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีหมี่ที่เราเส้นหมี่ที่เราต้มไว้นะเพื่อนๆนะ แล้วเราก็ตักเสิร์ฟเลยค่ะ หอมมากเพื่อนๆ โอ้โห มันทำง่ายมากๆเลยเพื่อนๆ ไม่ได้กินเงินเขาแล้วล่ะ <laughs> เพาะปลา สนเจิ้น แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยผักชีเพื่อนๆ โอ้โห อ่า มาชิมกันเลยค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ปรุงอะไรนะเพื่อนๆนะ นี่มีเส้นด้วย โอ้โห ขอโทษนะเพื่อนๆ โอ้โห หลายคำนะ เพราะว่าทำกินครั้งแรกแล้วก็รสชาติคือเลยน่ะ มันได้เลยน่ะ อืม ยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ หน่อไม้ก็ใช้ได้นะ แต่มันมีบางชิ้นที่แข็งไปนิดนึง แต่ว่าเส้นเขาเหนียวนุ่มเลยนะเพื่อนๆนะ เส้นของ Asda นะคะ ที่ถ้าเพื่อนๆ หลายๆคนอยู่อังกฤษนะ อือหือ ใช้ได้เลยเพื่อนๆ ลองไปทำกินเองดูนะคะ กระเพาะปลาหนังหมูเพื่อนๆ อืม โอเคค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่กดเข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ